สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel กรอบเขตโทษนะครับ กลับมาพบกับโดโมอีกเช่นเคยในข่าวเช้ากรอบเขตโทษ ประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2020 นะครับ ก็โอ้โห เริ่มเดือนใหม่แล้วนะฮะ ก็ได้เงินเดือนกันหรือยังไงทุกคน <laughs> ไปเที่ยวไปหาความสุขกันนะ แต่เมื่อคืนครับมีฟุตบอลด้วยนะ เดี๋ยวเรามารายงานผลให้ฟังกันรวมถึงข่าวคราวข่าวสารวงการฟุตบอลต่างๆนานามากมายครับ เดี๋ยวเราอัปเดตให้ฟังในคลิปนี้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับกรอบเขตโทษกันก่อนนะจ๊ะ อ่ะ เริ่มก่อนเลยครับ เมื่อคืนเนี่ยมีเกมพรีเมียร์ลีก2คู่นะ เอาแค่พรีเมียร์ลีกก่อนแล้วกันเนาะนะฮะ ก็เริ่มจากอันนี้ครับ พลิกล็อกช็อกโลกครับ ใครจะไปคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะขนาดผมเนี่ยยังโอ้โหดูไปดูมา เอ๊ สงสัยจะชนะขาดโดยเลสเตอร์อะนะ นะฮะแล้ววาร์ดี้ยิงอะไรเงี้ย นะสุดท้าย แพ้คาบ้านกับฟูลแลมครับซะอย่างนั้นครับฟูลแลมครับนำก่อนครึ่งแรก 2-0 ด้วยครับจาก อาเดโมล่าลุกแมนนะครับนาที 30 เป็น 1-0 จากนั้นครับก็โดนจุดโทษครับเลสเตอร์เป็นทางด้านอีวานคาวาเลโลนะครับยิงขึ้นไปเป็น 2-0 นาที 38 นะครับครึ่งแรกนำไป 2 ลูกเลยนะฮะ ซึ่งเอาจริงผมก็ดูไปครึ่งเดียวแหละนะแต่ว่ากลับมาครึ่งหลังเนี่ยเลสเตอร์นะครับก็เป็นฮาวิบาร์นครับไปช่วยตีไข่แตกได้ในช่วงท้ายเกมนาที 86 แต่ว่าก็ไม่ทันแล้วครับสุดท้ายก็แพ้คาบ้านกับฟูลแลมไปนะครับสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ทำให้ตอนแรกเนี่ยจากที่มีโอกาสโอ้โหขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงอะไร ไม่ได้แล้วนะฮะอยู่อันดับที่ 4 เหมือนเดิมนะครับผมส่วนอีกคู่หนึ่งครับเป็นเกมของฝั่ง เวสต์แฮมเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่านะครับเป็นศึกชิงเสื้อไม่ใช่นะ <laughs> สีเสื้อคล้ายๆกันนะเดี๋ยวมีเบอร์ลี่ทีมนึงนะฮะเป็นทัวร์นาเมนต์เล็กไม่ใช่นะซึ่ง จบเกมครับเป็นเวสต์แฮมกับเจ้าบ้านเอาชนะวิลล่าไปได้ 2-1 ครับโดยเวสต์แฮมเนี่ยนำก่อนจากออบบอนน่านะครับแต่ว่าวิลล่าเนี่ยตีเสมอจากแจ็คกี้ลิชครับนาที 25 นะ แล้วก็ครึ่งหลังครับเริ่มต้นครึ่งหลังมาเป็นจาร์ดโบเวงนะครับโอ้โหเก่งเหลือเกินนะฮะเอาอีกแล้วยิงอีกแล้วนะสุดท้ายเป็นประตูชัยครับทำให้เวสต์แฮมเนี่ยเก็บ3แต้มและตอนนี้ครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ ของเดวิดมอยส์นะ แข่งไปแล้ว10นัดนะครับ มีอยู่17แต้มโอ้โหโคตรเอาเลยว่ะนะโคตรเอาเลยว่ะนะอ่ะโอเคครับไปต่อที่ข่าวคราวอัปเดตเรื่องราวของโควิด -19 นะครับก็จะมีการตรวจไปแล้วเรียบร้อยนะฮะรอบใหม่นะครับ ซึ่งเป็นรอบที่ 13 นะครับในวันที่ 23 ถึง 29 พฤศจิกายนนะครับซึ่งผลออกมาเรียบร้อยครับคือคราวที่แล้วเนี่ยค่อนข้างจะคือก่อนไอ้2รอบก่อนหน้ามันคือ16 คนแม่งเยอะมากเลยนะ และก็ลดมาเหลือ8นะครับแต่คราวนี้ครับรอบใหม่เนี่ยมาเป็น10รายอีกแล้วนะเพราะฉะนั้นยังคงต้องมีการป้องกันเอาไว้เรื่อยๆนะครับสำหรับฝั่งของอังกฤษในการ เรียกว่าไงอะป้องกันโรคโควิดอะนะครับประมาณนี้นะ ส่วนข่าวต่อมาเนี่ยอันนี้เป็นข่าวอัปเดตเนี่ย ถึงศึก FA ครับรอบต่อไปนะจ๊ะซึ่งก็ เป็น FA ครับรอบที่3ครับประจำฤดูกาล 2020-2021 นะครับซึ่งเมื่อคืนมีการจับสลากเรียบร้อยแล้วประกบคู่ต่างๆนานาครับก็จะมีลิเวอร์พูลนะฮะเฮ้ยอันนี้น่าสนใจใช่ไหมลิเวอร์พูลครับจะไปเจอกับแอสตันวิลล่าโอ้โหเอาอีกแล้วฮะลิเวอร์พูลบอก ได้เวลาเอาคืนแล้วว่าโหยอย่าง อยากเลยว่าอย่าง อยากเลยว่านะเดี๋ยวดูว่าสุดท้ายเลยจะออกมาเป็นแบบไหนนะจะเป็นแบบ เดิมคงไม่แบบเดิมคิดว่านะน่าจะเป็นการล้างตาลิเวอร์พูลชนะเข้ารอบไปได้อะไรอย่างงี้นะฮะ ต่อมาครับก็จะมีอาร์เซนอลนะครับเจอกับนิวคาสเซิลอันนี้แชมป์เก่าเจอกับทีมจากพรีเมียร์ลีกนะก็เป็นอีกเกมใหญ่นะฮะ ส่วนทีมอื่นๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วจากนั้นนะก็จะเป็นสเปอร์นะครับเจอกับมารินทีมนอกลีกนะฮะ แล้วก็เชลซีนะครับเจอมอร์แคมป์นะครับทีมจากลีกทู แมนซิตี้เจอเบอร์มิงแฮมนะครับแล้วก็แมนยูนะฮะ ก็ดูแล้วเนี่ยก็อาจจะแบบแอบหนักๆหน่อยแต่ก็คงไม่นะเพราะว่าเจอกับวัตฟอร์ดนะครับประมาณนี้สำหรับเกมต่างๆใน FA คัพนะครับฤดูกาลนี้เดี๋ยวดูกันว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรซึ่งนะครับจะมีการเตะนะในวันที่9และ10มกราคมปีหน้าจ้ะ โอเคต่อมาครับเรื่องราวของเอดิสันคาวานี่ครับหลังจากมีข่าวว่าไปเหยียดเขาไปอะไรเขาหรือเปล่านะฮะ บอกเลยว่ามันบ่ใช่จังสั้นนะ <laughs> ซึ่งตอนแรกเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อวานก็มีข่าวมาว่า ไอเอดิสันคาวานี่เนี่ยนะครับที่กำลังทำผลงานดีเนี่ยอาจจะมีโอกาสโดนแบนนะครับ อันเนื่องมาจากนะฮะเขาไปพิมพ์นะครับ คือจริงเขาจะคำว่า Gracias Negrito หรือว่าไออะไรนะขอบคุณนะไอ้ดำน้อยอะไรอย่างงี้นะฮะซึ่งถูกตีความไปว่าเฮ้ย เหยียดผิวหรือเปล่านะฮะแต่ว่าล่าสุดครับเอดิสันคาวานี่เนี่ยมีการแถลงการออกมาครับเขาบอกว่า ข้อความที่ผมโพสต์หลังเกมวันอาทิตย์มีเจตนาเพียงแค่ทักทาย กับ เป็นคำทักทายที่สนิทสนมกับเพื่อนของผมเพื่อขอบคุณที่เขามายินดีกับผมหลังจบเกม การทำให้ผู้คนรู้สึกขุ่นเคืองไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการเลยผมอยู่ตรงข้ามกับการเหยียดผิวโดยสิ้นเชิงและได้ลบข้อความดังกล่าวทันทีหลังได้รับการอธิบายว่ามันอาจจะถูกตีความไปในอีกทางลักษณะหนึ่ง ผมอยากจะขอโทษจากใจจากในเรื่องนี้นะครับประมาณนี้สำหรับคำว่านี้แต่จริงเนี่ยถ้ามองไปจริงเจตนาเขาก็ไม่ได้จะเหยียดจะอะไรอยู่แล้วนะฮะคนก็ไปตีความกันไปเรื่อยนะฮะใช่ไหมล่ะ เอาตรงๆนะฮะคือแบบ นั่นแหละคือผมว่ายังไงคาวานี่ก็ไม่ควรโดนแบนนะครับไม่ควรโดนแบนคือตอนแรกมีข่าวว่าจะโดนแบน3นัดถูกไหมฮะซึ่งผมมองว่าแบบ แม่งไร้สาระถ้าโดนแบนจริงนะแต่ก็คงไม่ดูทรงแล้วตอนนี้เพราะว่าออกมาแถลงการขอโทษแล้วนะครับส่วนต่อมาก็เป็นเรื่องราวของเยอร์เกนคล็อปครับอัปเดตหน่อยถึงเรื่องราวติอาโกอัลกันตาร่านะฮะมามาหายหายมามาหายหายสุดท้ายยังไม่มานะครับล่าสุดครับทางด้านของเยอร์เกนคล็อปครับอัปเดตว่าน่าจะกลับมาในอีกประมาณ 2-3 สัปดาห์ครับ เขาบอกว่าเตียโก้เนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บที่การปะทะจากการปะทะที่แย่มากในเกมพบกับเอเวอร์ตันมันเป็นอีกการอาการบาดเจ็บหลังจากการสแกนเนี่ยมันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายนะครับ เตียโก้เจ็บไม่หนักถึงขั้นกระดูกหักหรือแตกร้าวแต่มันก็ส่งผลกระทบอย่างมากต่อเข่าของเขามีผลกระทบที่ขาหนักมากมันยังไม่โอเคแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไรและเขาจะซ้อมแบบค่อยเป็นค่อยไปมันยังไม่ใช่ตอนนี้นะเพราะว่าเราตระหนักดีว่าทุกอย่างมันค่อยเป็นค่อยไปตามสเต็ปเขาไม่แน่ชัดว่าจะหายดีเมื่อไหร่แต่มันน่าจะอีกประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับอัปเดตจากปากเยอร์เกนคล็อปนะ ส่วนต่อมาครับอันนี้เป็นการชื่นชมนะอดีตนักเตะเก่านะฮะ ฮากิมซีเยกนะครับตอนนี้เล่นให้กับเชลซีถูกไหมครับ คือเขาถูกคาดหวังอย่างมากในการย้ายเข้ามานะครับเล่นให้กับเชลซี แต่ว่า สำคัญเลยคือว่าเขาเนี่ยเหมือนกับว่ามีอาซาเป็นคนที่แบบ คือเขาศึกษาการเล่นของอาซาก็เลยแบบเก่งประมาณนี้นะครับที่เขาพยายามบอกเนาะโดยซีเยกเนี่ยบอกว่าเอเดนเนี่ยเป็นนักเตะระดับโลกคุณสามารถหาแรงบันดาลใจจากตรงนี้ได้เสมอวิธีที่เขาเล่นในเกมการเล่นนะฮะคุณต้องดูสิ่งเล็กน้อยว่าเขาจะทำอะไรอย่างไรบ้างผมเรียนรู้มากมายจากเขาเลยแหละครับประมาณนี้นะสำหรับบทสัมภาษณ์ของซีเยกที่มองอาซาเป็นแบบ คล้ายๆแบบไอดอลแหละประมาณนั้นนะฮะ ส่วนต่อแต่ว่าอย่างไงก็ตามครับอาซาเนี่ย ก็เดิมๆฮะ <laughs> บอกเลยมันก็เดิมๆนะเจ็บอีกแล้วกับเอเดนอาซานะไม่รู้ไปทำอะไร <laughs> ไม่รู้ไป อะไรยังไงก็ไม่รู้นะฮะ อย่างที่อัปเดตไปก่อนหน้าว่าเจ็บอีกแล้วแต่ว่าคราวนี้เนี่ยอัปเดตนะฮะบอกว่า คราวนี้เนี่ยนะครับจะมีการพักอย่างต่ำนะใช้ว่าอย่างต่ำนะครับ ก็คือ3สัปดาห์ครับซึ่งก็ถือเป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่อาซาเนี่ยเจ็บนะซึ่งเนี่ยหลัง ซึ่งตอนนี้มันมีอัปเดตมาแล้วว่าเฮ้ยอาซามันพลาดมันเล่นมันพลาดไปกี่นัดว่าลงเล่นเนี่ยนะฮะจากการเจ็บแต่ละครั้งนะ ตอนนี้เนี่ยอาซาเนี่ยมีการบาดเจ็บทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 ครั้งนะฮะ และพลาดแต่ละครั้งเนี่ยจะมีครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งก็คือ17นัดนะครับนอกนั้นก็มี3นัด3นัด1นัดบ้างอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่านั่นแหละถือว่าค่อนข้างจะส่งผลนะครับ เพราะว่าเขากำลังเล่นดีเลยนะกำลังเล่นดีขึ้นกับมาดริดคือหลายรอบมากเลยคือแบบกำลังเล่นดีแล้วเอาเดี๋ยวเจ็บกำลังเล่นดีแล้วเดี๋ยวอะไรนู่นนี่นั่นมากมายนะเดี๋ยวก็มาติดตามดูว่าสุดท้ายเนี่ยอาซาจะไปรอดหรือเปล่ากับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ ส่วนต่อมาเรื่องราวของคาบีมาติเนสครับกองกลางของบาเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์นะฮะ ถึงเรื่องราวว่าเอ๊ยยังไงดีจะอยู่ต่อจะไปจะย้ายจะไม่ย้ายจะอะไรยังไงนะ โดยจากปากของมาร์ตี้เนี่ยบอกว่าผมเคยบอกไปแล้วว่ามันยังไม่ถึงเวลาจะพูดถึงในช่วงมิถุนายน 2021 ผมมีหลายปีที่ยอดเยี่ยมกับที่นี่ ไว้ค่อยมาดูกัน ไว้ค่อยมาดูอีกทีว่าจะเกิดอะไรขึ้นบางทีเนี่ยผมอยากลองอะไรใหม่ก่อนจะจบเส้นทางการค้าแข้งแต่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นที่ไหนนะครับนี่สิ่งที่คาเบียร์ มาร์ติเนสได้พูดไว้ซึ่งก็น่าจะย้ายดูทรงนะอาจจะแบบย้ายออกหมดสัญญาอะไรเงี้ยนะอาจจะกลับไปบิลเบาอะไรก็ได้อะไรก็เดี๋ยวลุ้นกันว่าอย่างไงนะครับ ส่วนข่าวต่อมาเนี่ยนี่เป็นข่าวที่ผมแบบเอ๊ะ มันจริงหรือเปล่านะฮะเพราะว่า มันเป็นข่าวที่ค่อนข้างที่จะแรงนะเรื่องราวของอันเดรีย ปีโลเนี่ย กุนซือของยูเวนตุสที่ ไม่เคยแจ้งรายละเอียดการเล่นของแท็กติกของเขาเนี่ยให้กับลูกทีมเลยเนี่ย โดยเป็นรายงานจากคอร์เรเล่เดเซล่าเนี่ยเปิดเผยว่านักเตะในทีมเนี่ยนะครับสับสนมึนงงนะฮะกับโค้ชคนนี้เนี่ยปีโลเนี่ยนะฮะ เพราะว่าไม่ได้บอกแท็กติกกับลูกทีมนะครับนะ แล้วก็ให้อีกอร์ทูดอนเนี่ยทำแทนนะครับคือขนาดเกมที่แบบควรจะแบบคุยกับไม่คุยอะไรเงี้ยนะฮะก็งงเหมือนกันว่าเป็นยังไงนะครับซึ่งรายงานเนี่ยเปิดเผยเพิ่มเติมว่านักเตะอย่างเปาโล ดิบาล่าหรือว่าเดยัน คูลูเซฟสกี้นะครับไม่เข้าใจโค้ชว่าต้องการให้เล่นแบบไหนในแผนของเขารวมถึงกองกลางบางคนเนี่ยครับไม่เข้าใจรูปแบบการเล่นเกมรับด้วยซ้ำครับซึ่งคล้ายคลึงกับตอนที่มาริซิโอ ซารีคุมอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นโอ้โหเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใหญ่นะเดี๋ยวดูว่าเรื่องนี้เป็นจริงหรือเปล่ารวมถึงมีอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของโรนัลโดนะฮะ อันนี้เนี่ยบอกว่าโรนัลโดเนี่ยเป็นคนที่ตัดสินใจเองนะครับว่าจะลงเล่นหรือไม่ลงเล่นในเกมไหนเกมหนึ่งนะอ่ะโอ้โหถ้าขนาดนั้นมันก็คงแย่มากแต่ผมดูแล้วมันน่าจะ ไม่ใช่เรื่องจริงขนาดนั้นมาคือยิ่งเรื่องโรนัลโดผมยิ่งแบบมันไม่น่ามั้งคือโรนัลโดมันก็มีแบบเริ่มแก่มันก็ต้องรักษาร่างกายมันก็ต้องพักบ้างลงบ้างพักบ้างถ้าลงลูกนัดก็มันก็คงไม่ได้ถูกไหมฮะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูว่าสุดท้ายเนี่ยเรื่องราวนี้จะไปตรงไหนแล้วยูเวนตุสของปีโลเนี่ยจะไปได้นานแค่ไหนนะครับโอเคประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อไม่พลาดในการอัปเดตข่าวสารกับข่าวเช้ากรอบเขตโทษนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมโดโมและ Channel กรอบเขตโทษต้องขอลาไปก่อนแล้วครับไว้พบใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ